อ่ะครับก็สวัสดีนะฮะ มากับอีเวนต์วันที่ สามสิบ นะครับธันวาคมนะ ก่อนจะถึงวันสุดท้ายของปีนี้นะฮะ ปี ห้าเก้า ก็จะเป็น หกสิบ ไปแล้วปีหน้านะครับ ก็ได้มาแล้วนะ เป็น เทพีอูนนะครับ ก็ห่างหายไปนานนะฮะก็ขอบคุณที่ยังติดตามมันอยู่นะครับ ก็ เออ เรามาดูจี้กันดีกว่านะ โอเค จี้ก็เป็นนี่ละกันนะ สายจบเร็วนะครับ โค้งแล้วก็บินด่วนนะฮะ เบิ้ลบินแล้วก็ นี่นะฮะ เอ้ยพูดถึงผมลองใส่หมวกนี้ก็ได้นี่ว่า นะเดี๋ยวผม เนี่ยโอกาส เมื่อตกอย่างตัวเองนะฮะมือตัวเองโอเค นะฮะก็เดี๋ยวไปดู skill แล้วก็จี้ติดตัวนะครับ เมื่อกี้ไปเล่นแผนที่น้ำแข็งมาแล้วมันไม่ work นะฮะแพ้นะฮะ โอเค ก็ skill นะครับ ตกเมืองของฝ่ายตรงข้ามนะฮะหลังจากจากค่าพันธาเนี่ยถ้าออกเนี่ยฮะจะไปตรงไหนก็ได้นะครับภายใน map นะฮะ ภายในพื้นที่ตรงนั้นนะครับ โอเค เอ่อเมื่อตกยังมือตัวเองนะครับค่าพันทาง นะคูณสอง แล้วก็โอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไปยังพื้นที่ในแถวเดียวกัน นะคือว่า ตกยังมือตัวเองนะครับถ้าจี้ออกก็จะเป็น ไปในแถวเดียวกันเนี่ยตรงไหนก็ได้นะครับในแถบเดียวกัน ว่าจะไปเล่นสวนสนุกนะครับ ขอเป็นห้องเพชรแล้วกันนะเราจะไปรีวิวกันนะครับก็ หมดไป พันห้านะ <laughs> ทองสิบล้านนะครับ เออ ก็ก็จะยังดีนะยังยังโชคดีนะฮะที่ได้มา ก็มาพูดถึงการหาก็คือในกล่องพรีเมียมนะครับก็มีนะฮะมันเป็นการ์ดสะสมนะ โอเคสะสมครบสี่ใบก็ได้ S นะฮะแล้วก็สะสมครบสี่ใบที่มี S ด้วยก็จะได้ S บวกนะฮะ ก็ได้เพชรสามร้อยเพชรนะฮะทั้งหมด นะครับแล้วก็จะมีฟิกนะครับฟิกหาการ์ดที่สะสมนะฮะลองไปดูกันแต่วันนี้จะมารีวิวแล้วกันนะครับ โอเค ก็ ก็ขอบคุณครับที่กดติดตามนะก็เดี๋ยวจะ ผ่านในปีหน้าแล้ว นะฮะก็ช่วงนี้ไม่ว่างนะครับตอนอีเวนต์มาเนี่ยผมว่าติดงานอยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้มารีวิว แต่จะมีคนเล่นไหมเนี่ยนะฮะช่วงเวลาลีกด้วยตอนนี้ อ่ะนะครับ ถ้าไปผมว่านะตัวเก่าๆมัน work กว่านะฮะ เออนี่มันจะ โอ้โหซาด เอาแล้วเอาแล้วนะฮะ <laughs> มีโค้งด้วย ใจเย็ดด้วยเฮ้ย เราต้อง ไปสิบสองนะ ถ้าไม่ได้สิบสองก็ต้องสิบสองทีฮะ โหแย่ว่ะเฮ้ย จี้ก็ไม่ค่อยออกนะ หูย เสียวเว้ยเสียวเว้ย โอ้แลนด์มาร์กด้วย เฮ้ยไม่แลนนี่ว่ะ เนี่ยกด กดสี่ไปหกนะฮะ พูดถึงถ้าเกี่ยวกับอัญมณีนี่ผมว่ามันก็ไม่น่าทอยน่าเกลียดขนาดนี้นะฮะ เออพอได้พอได้ นะครับ ก็โอ้โหออกว่ะ อ่าเดี๋ยวลอง เบิ้ลสี่ไปนะไหม เบิ้ลสิบก็ได้นะครับ โอเค นะโอเคนะครับถ้าคงออกก็จบข้างหน้านะฮะ แต่มันไม่ออกนี่ดิ โอ้โหของเขานี่ออกดีนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันนะครับ โอเคจบที่สิบ อ่ะเด้งไหมเดี๋ยวดูกันนะ คืออะไรวะไม่ออกนะจบที่สี่นะฮะ โอ้ ให้ตายพระเจ้ากดสี่ไปหก อืม นะ อ่ะเดี๋ยวลองไปตัดเมืองเขานะฮะตรงนั้น ออกไหม แต่การ์ดดำนะครับเป็นการ์ดดำนะครับเออบัฟมันคือการ์ดดำนะ โอเค ผมโยนสดแล้วกัน ตายตายอย่างนี้ อ่ะเดี๋ยวกดคุกกี้ไปเลยไปหกเลยอ่ะ อืมกดหกพันสิบสอง เฮีย โอ้ ตายแล้ว อ่ะ เด้งไหมคราวนี้ อ่ะ แต่ออฟ ออฟบินเราออกนะฮะ แต่ไม่ด่วนว่ะ นะฮะ
ตาฉันแล้วที่ที่ต้องการเลย
เอา นี่เลยแล้วกัน
ไม่นะ
นะฮะ ก็การ์ดดำหมดแล้ว นะครับ อาจจะจบที่สี่นะ ไม่รู้จบได้ไหม ก็มันบัฟนะฮะ ตรงนี้บัฟการ์ดดำนะฮะ ก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สองครั้ง
ตาฉันแล้ว
โอเค อ่ะ พอได้บนแมปนี้ นะครับ ใช้คำว่าพอได้นะ <laughs> เออ ไม่ใช่ว่าดีนะ ไปแผนที่น้ำแข็งนี่แย่มากนะครับ ก็ เออ อะไรอะ skill นะ เดี๋ยวเรามาดู skill นะฮะ ตกเมืองมันยังไม่ออกนะ นะครับ ตกเมืองฝั่งตรงข้ามนะ หมดไป พันห้าร้อย เพชร ก็ผมว่าตัวเก่าๆมันยังเล่นดีอยู่นะ <laughs> นะฮะ
มาเลยมาเลย ว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่น
อ่ะ โอเคมาละ เออโหนึกว่าอินดี้นะฮะ คุโรมินะครับ โอ้ มีใบแดงด้วย แจมแจมนะฮะ จะโดนห้าคูณห้าไหม เขาเอาเกาะแน่นอนครับงี้
เก้า
โอเค ก็ต้องเปิดสิบนะจังหวะนี้
ตาฉันแล้ว สิบ
ผมว่านะฮะดูแล้วมัน จะหาตรงนี้ผมว่ามันยากนะ นะครับ อ้าว อะไรของมึงเนี่ยเฮ้ย
ตาฉันแล้ว
ยากนะใครที่จะหาก็ผมว่า
สี่
<laughs> ถ้าถ้ามีเพชรมีทองน้อยนี่ผมว่าอย่าหาเลยฮะ ยากนะฮะ ขนาดผมนี่ผมยังเสียพันห้าเลยนะ บางคนนี่เสียเป็น
สอง
สี่ห้าพันนะครับ เออ โอเค
ตาฉันแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราเบิ้ลสองตัดเมืองนะครับก็ จะดู skill ด้วย
ไม่นะ
ใช่ไหม
ยึดพื้นที่แล้ว
อ่านี่คือ skill มันนะฮะ เราไปนี่ดีกว่านี่นะฮะไปตรงไหนก็ได้ครับ โอ้โหชีวิต นะ เอาเหี้ยแล้วเบิ้ลสองกูอะ
สิบ
<laughs> เอาเบิ้ลสองหายเลยเหรอวะ
สิบสอง
เขาต้องตัดนะ มีออกเกาะไหม ไม่มีออกเกาะนะ โอ้โห เหี้ย ตัดได้ไงวะ เออแรกนั่นเหรอ ไม่ให้นะผมว่าอันตรายนะครับ
เจ๋งอะ พื้นที่ถูกยึดแล้วตาฉันแล้ว
อืม โอเคนะครับ
ตาฉันแล้ว สอง
โอเคเดี๋ยวเบิ้ลอีกทีแล้วกันนะฮะ
สี่
อ่ะบินด่วนไหม ไม่ด่วนเว้ยเฮ้ย
แปด
ที่จริงบินด่วนน่าจะออกดีนะฮะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ
เก้า ตาฉันแล้วที่ต้องการเลย
อ่ะนี่ดีกว่า ไปข้างหลังเขานะฮะ เพื่ออ่ะ skill ออกนะ
ยึดพื้นที่แล้วเลือกพื้นที่ที่ต้องการเลย
โอเค อ่านั่นแหละลูกพ่ออ๋อเหี้ย <laughs> ครับ ยังไง เขาน่าจะเบิ้ลสอง โค้งเออเบอร์สองเลยฮะ เฮียจะฮุกทำไมล่ะเฮ้ย สัส วนมานี่นะฮะ อ๋อเขาลุ้นบินด่วนนะครับ บินด่วนก็ยังตัดยากอยู่นะตรงนี้นะครับ อ่ะสี่เออทีนี้แม่งแม่นไอ้เฮีย เออเฮ้ย skill ไม่ออกดีวะ นะครับ อีกตาไว้อีกตาไว้กำลังมันนะฮะ
มาเลยมาเลย
เทพีอูน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
อืมเฮ้ยอะไรวะน่ะ อ๋อ สร้างช่วยต่อพื้นที่ของฝั่งตรงข้ามโอ้สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอวะ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอา ตรงนี้ก็เบิ้ลสี่ไปนะฮะ เบิ้ลสามไม่เอาดิเพื่อน อ่ะเจ็ดแปดได้หมดนะ โอเค นี่ดูตัวนะแม่งเหมือนคนบ้าไอ้สัส <laughs> เหมือนคนป่า
ตาฉันแล้ว
อืมอืมอืมนี่แหละอ่ะ
ตาฉันแล้ว
อ่ะเบิ้ลสองไว้อะโอเค
ตาฉันแล้ว
โอเคนะครับ คือ อ่ะได้เจ็ดเฉย
เจ็ด เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
อืม เฮ้ยร้องไห้ทำไมล่ะ โอ้ นะครับ <laughs> ผมก็โยนมั่วนะ นี่ผมโยนมั่วเนี่ยนะครับ อ่ะ นะครับ เออ อ่ะลองโยนสามห้านะฮะ มาดูบินด่วนกัน โอเคนะ อืมบินด่วนมันเงียบจริงว่ะเฮ้ย ซาด
ที่ต้องการเลย
เนี่ยซื้อนี้แล้วกัน เฮียทอดบินด่วนไม่ใช่แท็กซี่หรอมั้ง เงียบสนิท อ่ะ จบที่สามห้านะครับ โอ้โห เงียบจริง ไอ้สัส เออผมก็มีแลนด์มาร์คงั้นผม จะลอง skill นะครับ อ่ะไม่ต้องรอแล้วกันนะครับ มันก็ออกไปแล้วแหละเมื่อกี้ อ่ะถ้าเล่น แผนที่ประมาณนี้นะ แผนที่พวกธรรมดาเนี่ยนะ ไม่มีการยก ไม่มีการแช่นี่ผมว่าดีนะ นะครับ ก็พอใช้ได้แล้วกัน นะครับ ก็ขอบคุณครับที่กดติดตามนะ ไว้เจอกันใหม่ปีหน้าฮะ บายครับ